S, S b สบ t u d i o ตดโอภูมิใจเสนออนุรักษ์มรดกมูลมังอีสานเปิดตำนานโมล โอันทโทปกนาพม,มาโนและกัตโูโคตมโมไอนีเมเตโยรวนในต้อโทโทให้มากบกมาบังให้มากกังมาเรียมผมลำไบโออ เปนวาเดือดายจังวาสาธุดือขาพยอมือไหวคุณผู้ทุกอย่างคุณผูณ้ว่าอาจารย์สีได้กยกพิเศเก่าพยอไหววังเสียนสาธุดือขอให้ได้เฮียนเรีนยงขยนำในว่าคำกอดคุณพาองในขันในปันเป็นจนสิ้นขันลินปันอ่ำใจข้าฝนเ,เอ็นขออนันเดืออให้แมน่นลวนลวนในคำข่าเก่าไขคุณโนไทยกะเทวาราน,นิอิ่มผมผมปนนมมือดอกกันใัหัวเนี่ยเก่าขันมาเทียม คุณคู่มาช่วยทอระนี้หนักหน่อยใน้ำคำช่วยสู้บนที่ผมบ่หใว้มาช่วยหัวจิตยาได้มีทางติดให้เลี้ยนไหลปาดน้ำอาบหรือซอยามีค่าจากจังลำให้ดีคินหน้าพอปานมาเลียนซ้ำสาธุดื้อคุณอาจารย์คำ้ากาให้มาช่วยกำเสีย์อยู่กับผมตอนนั้นเดือขอให้มานำเนมช่วยกอง จะมีทังงองพี่รําไปให้เดียนพอยสมมาตรมุมาโนตั้งดังไม้นํำขาหยกแม่คุณลื้อย่างใหญ่มีคนเอ็นนํำแทน สาเนีนทั้งเหยาใส่แช่นทั้งปูโยยอพี่เดินก่อนฝนอนแอนผมโยย่อนพี่เดินก่อนฝนเนแงนเช่นเปาสาสาบารังอนใส่กันบังโทนั้นกอาวลาโน่ในโท่นั้นเอาลาโน่ในจงว่าเอาโจนอภูเต้พ่อปานนี้ตีคนให้คนฟังของของเอาโทโนพีรองมาล้ำเขาใส่กันมาลําซอนใส่กัน อาละโจไบสกอนหมอแชนและมื่อสิบนิ้อผมขอกาวคำว่ากาบสวัสด,ดีคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพชัดท่าและตลอดทั้งบ้านไก่สิติดกันบ้านไก่เลี้ยนเชียงบ้านสาเลียงเชียงคางในมะลองมะล่ำมือนี่ เออเด้มาพบดาเจอตากัมมอลำไฟยิ่งแล้วพันธีวาไฟขวมได้แจ้ไผ่ไฟไส้ได้แจ้ไผอีกจักหน่อยจังสีถามข่าวถามข้าวยกที่สองจังสีขึ้นมาถามข่าวถามข้าวกัมมอลำไฟยิ่งบาดนี แล้วธรรมดาหมอหลองหมอลำเลี้ยนมีพอกมีคู่จีกับปู่คนละของถือห้องคนละแแห่บอกคือสะดุมกับบุงนันตังเซ่อแล้วกับตังไฟกับตังมาพอกันมามือนี้กับมาพอกันใหม่ๆโบ้เคยได้เจอนาเจอตากันจักเทียขึ้นมาเทิรเวทีผัน่ามาลำงานหยังผัน่างานกัดถินอีกจักน้อยจังจีหมอล่ำไฟยิ่งผันเบาสู่พ่อเม่พี่น้องเขาฟังเรื่องงานกัดถินแล้วมามือนี้จักสืถือกันหรือบ้ถือกันดอกว่า ต่างฝ่ายกับต่างเลี่ยนคนพอกอค้นคู่จีกับปู่คนละของถือข้องคนละแงบทถีกระสังหัวมันถนอ,อการลองการลำอีกจากน้อยเอยการลองตัวลำพอ่าเลียนคนพอกอค้นคู่ แล้วมาเพื่อห่อกันมือนีมันจิถือกันหรือบถือกันตามถ่อขอย่างเดียวว่าแต่คนเข่ากันแมนโมลาวาวลานี่ว่าว้ายสักวันเลืออีกจักน้อยร่งวิธีจังคอยถามข่าถามข้าวกันละผู้ใดสีอ่อนสีแจ้กจังคอยเมาคอยจากันมามือนีแล้วมาขอฝากขอฝากจนฝากตัวไว้นน้ำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้เปลี่ยนพี่เป็นน้องพ่อได้ยืยองยามไปพุ่นกินป่ามาพี่กินเข่าไปพุ่นพ่อผู้เท่าพันมาพี่พ่อผู้สาว เล้วม้ามือนี่ก็บอยาวไหลใจห่างขันเบาไปหลายพนม้ามันบดีขี่ลหลม้าบอยอยากเอาไว้สันีสะก้อนม้อเคีนเข้ามาหามองล่งให้ไฟยิ่งพนข้นมายกออย่คู่คือกาดมือนี่พนไปจังไหนมาจังไหนกนับพนติวิวโซอแมพี่นองเข้าฟั่งต่อไปประกาศสัทธาม,มึงจังหน่อยอาหามองลง่ง จะเป็นว่าดื้อไหนจังมาฟังเดื้อเจ้าหล่คุณพ่อซัทธามือนี่เปลดเวลาของบุญคุณพ่อผู้ที่ได้สั่งก็ได้สั่งน้ำทำบุญเพคนอันบังเอาทุนให้หลังภากนานางเอ้ยน้องเน็ไปจ้างู้พ่าผู้ที่เปิดหมอลำบังเอามาลำงานสู้กันกับหม้อลำทางผู้วันผมอยู่ในโคกเงี้เดินไก่พวกย่าพอได้ไปจลางมาหล่ะเป็นเงินไม่บาท จังไหนกับฝัดฮือเบิดสีนั่งพุ่นยาสงสัยได้ลุ่มกันก่อนผมว่าเอาจนตาวันออกพุ่นล่ะแบบมันสําหรับตัวของผมบ่ต้องมือตาสั่งมือฮอดอื่นผมจังสิย่างดีค่ยๆคุยเนืพวกอยบ่ได้เสียนาจ้าง ผมมีหลายอย่างผมขออภัยที่ตอนไหนขันมันผิดผู่ในโคโทษน้ำยญาแม่กับพี่นอ้องอาเอาตลอดทั้งผู้สาวหญ้าขอผู้ใหญ่ขอนันดื้อขอไปหมดพวกไคบ่อหรือไนกับนั่นนั่นกับขอคือการบางสิิงบางอย่างผมสีนำกาสานก่อนไหนกาดีผู้ลังคนนี่ผ่นมาก่อนมีเกิดมามันยากผู้ลังคนนั่นหากบักบอคือกันเล้ควคนอยากให้ผมปั้นให้ที่ควโทษใด พอสัตยาเรียนบ่มีเวลาได้หยุดได้ยังพอได้นอนได้นั่งปากกลมมั่มมั่มชั่วที่ได้มาลำก่อนนั่นก่อนนี้กูรังคนคนบาคือลำคือชีก่อนคือมาตายบ่มีทินมีไรโอ่ก่อนโอเคเองอาจารย์ผูแ้แดงคนต่อ,อกคอนำผมผูล้ลำพอ่ออยากหมดเปล ยังเหตุยังใดกะผแมันมีแต่ถรมาตีเหตอยังใดกะโอดีอมีตั้งแต่รานัางเทียหาผมลูกขุนมาลังเทียหาในผมลูกข้นมายังบ่ท่านใดโอผูอ้ลังคนในคนอื่นมาใส่ว่าลุงถือลูกถือจนตั้งกาบมีโอดให้ลำเนตีจากก่อนกั่จังว่าขั้นนั่งยูงคนคนอื่นมาว่าบ่า,านังเอาเงินลูกข้นมาไว้ว่าลำข้กนก็ปอกอ ล้ำไปพันบ่ได้พ่อสอบผู้หนึ่งเอิ่นมาบอกมาลงสาลงสาบอกให้เฮาไปหาทักที่ยามที่แห่ไปหาผีแี่พี่ลาบจางนำเขาพี่ลาแม่นี่พ่อบาดจางเฮาก็มาให้มาดาผู้ร่างคุณนี่ผู้หนึ่นมาว่าหมอนีกับผูจังล้ำดีผู้จังสั่นล่าหันไปทางไหนก็ให้เลาข้อมีก๊อปได้เงินหมื่นหอดผู้หนึ่งผมหลับรลังมันทมสีแดงสีปัดให้เล่าคนขึงสี่น้่นวนวน